สวัสดีครับ วันอังคารเราก็มาพบกับรายการ Savoir du mardi นะครับ เป็นรายการที่จะรวบรวมเกร็ดความรู้ เกี่ยวกับ ดาราศาสตร์ วิทยาศาสตร์ แล้วก็ภาษาศาสตร์มาให้ฟังกันนะครับ ฟังกันเพลินๆ สบายๆ อย่าคิดมากครับ อาทิตย์นี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับวัตถุอวกาศอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือ Nebula Nebula แปลว่าเมฆนะครับ Nebula น่าจะเป็นภาษาละตินเนาะ เพราะว่ามันมีคำคล้ายๆกัน เช่นภาษาฝรั่งเศสชื่อว่า nuage ที่แปลว่าเมฆเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะเป็นภาษาละตินแหละ เพราะว่าภาษาฝรั่งเศสก็มีรากฐานมาจากภาษาละตินนะครับ อ่ะ ต่อ เนื่องจากว่าคนสมัยก่อนนะครับ เข้าใจว่าวัตถุทุกอย่างในอวกาศนะครับ ก็จะอยู่ภายในโลกนี้แหละ เขามองว่าอยู่ภายในโลกนะครับ ก็จะอยู่ประมาณเลยชั้นเมฆหมอกออกไปนิดนึง อะไรประมาณนั้นนะครับ เขาก็ เลยนึกว่าเจ้าเนบิวลาเนี่ยก็เป็นเมฆหมอกชนิดหนึ่ง แล้วธรรมชาติของเนบิวลาก็คล้ายๆกับเมฆในโลกเราจริงๆด้วยสิ ก็คือประกอบด้วยสสารอวกาศนะครับที่อยู่รวมกลุ่มกันอย่างหนาแน่น สังเกตไหมครับว่าเมฆของเราก็ประกอบด้วยละอองไอน้ำที่อยู่รวมกันเป็นกลุ่มอย่างหนาแน่น และในธรรมชาตินะครับเนบิวลาก็จะไม่มีแสงสว่างในตัวเองด้วยนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาดูประเภทของเนบิวลากัน สำหรับเนบิวลาประเภทแรกนะครับเรียกว่าเนบิวลาเรืองแสงนะครับ อันนี้ก็เกิดมาจากว่า เนบิวลานั้นอยู่ใกล้กับดาวฤกษ์มากๆนะครับ มากถึงมากที่สุดบางทีอาจจะห่อหุ้มดาวฤกษ์นั้นอยู่ก็ได้นะครับ แล้วก็รับพลังงานความร้อนพลังงาน จาก รังสีคอสมิกนะครับ ไอสุริยะนะครับ ก็ทำให้ได้รับพลังงานแล้วก็ก๊าซที่ประกอบขึ้นเป็นเนบิวลานะครับ เปล่งแสงออกมานะครับ ก็คล้ายๆกับหลอดนีออนนะครับ หรือว่าหลอดฟลูออเรสเซนต์ก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับ ก็คือเมื่อรับรังสีหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ ก็คือรับรังสี UV แล้วก็ ทำให้ สารเรืองแสงก็ เรืองแสงออกมานะครับ ส่วน หลอดนีออนหรือว่า หลอดเรืองแสงนะครับ อันนั้นก็คือ ก๊าซได้รับพลังงานไฟฟ้านะครับ แล้วก็เรืองแสงออกมาตรงๆเลยนะครับ หลักการเดียวกันนะครับที่ เป็นเนบิวลาสว่างใน รูปแบบของเนบิวลาเรืองแสงนะครับ เนบิวลาแบบต่อไปนะครับ ก็คล้ายๆกับแบบแรกนะครับ แต่ว่าอันนี้อยู่ห่างออกมาหน่อยนึงนะครับ ก็เขาเรียกว่าเนบิวลาสะท้อนแสงนะครับ เนบิวลาสะท้อนแสงก็อยู่ในกลุ่มเนบิวลาสว่างเหมือนกัน แต่ว่า แสงที่ เรามองเห็นนะครับเป็นแสงที่สะท้อนมาจากดาวฤกษ์นะครับ อันนี้ ถ้าจะให้ดูง่ายๆก็คือเหมือนกับวันไหนที่แดดจัดๆแล้วก็มีเมฆอยู่ตรงข้ามกับ ดวงอาทิตย์นะครับ ที่เห็นขาวๆประมาณนั้นนะครับ หรือว่าดวงจันทร์ก็ได้ครับดวงจันทร์ไม่มีแสงในตัวเองแต่ว่าเราสามารถมองเห็นดวงจันทร์เต็มดวงหรือว่าอะไร เพราะว่าดวงจันทร์สะท้อนแสงประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือลักษณะของ เนบิวลาแบบสะท้อนแสงนะครับ เนบิวลาที่เราจะพูดถึงกันเป็นแบบสุดท้ายในหัวข้อเนบิวลานะครับ ก็คือเนบิวลามืดสำหรับเนบิวลามืดก็ขอให้เรานึกถึงอากาศเวลาเราดูเมฆตอนฝนใกล้จะตกอะครับที่ เมฆมันจะครึ้มดำทะมึนมานะครับก็คือ เมฆนั้น มีความหนาแน่นค่อนข้างมากแล้วก็สามารถบังแสงได้จนเกือบสมบูรณ์นะครับหลักการก็คล้ายๆกันนะครับก็คือเจ้าเนบิวลาตัวนี้ สามารถบังแสงที่อยู่เบื้องหลังได้นะครับมีความหนาแน่นมากพอที่จะบังแสง ที่เป็นแสงพื้นหลังได้แสงพื้นหลังนั้น ก็อาจจะมาจากดาวฤกษ์ หรือว่าอาจจะมาจากเนบิวลาแบบ สว่างอื่นๆก็ได้นะครับในอวกาศจะมีตัวอย่างให้ดูค่อนข้างจะหลายรูปแบบนะครับก็ ให้เราทำความเข้าใจก่อนว่า เนบิวลามืดเนี่ย ก็จะอยู่ใกล้ๆกับ แหล่งกำเนิดแสงด้วยนะครับ แล้วก็มักจะอยู่ในปริมณฑลที่อยู่โซนนอกออกมาจากแหล่งกำเนิดแสงนะครับเช่น ในเนบิวลา ที่ต่อเนื่องกันหรือว่าเป็นเนบิวลาที่อยู่ใกล้เคียงกันนะครับทำให้ เนบิวลาส่วนหนึ่งที่เป็นเนบิวลาสว่างกับ เนบิวลาที่เป็นเนบิวลามืดนะครับ การที่เราจะเห็นเนบิวลามืดได้นะครับ ต้องอาศัยการกระเจิงแสงนะคล้ายๆกับ แสงแดดตอนกลางวันบ้านเรานี่แหละก็คือ ต้องมีอะไรนะต้องมีการกระเจิงแสงเพื่อที่จะให้ มีแสงสว่างเป็นพื้นที่นะครับกว้างมากพอที่จะ ส่องแสงให้เห็นเป็นการบังอะครับนึกออกใช่ไหมครับว่าก็คือ มันจะต้องมีแหล่งให้แสงขนาดใหญ่พอที่จะเห็นเป็นรูปร่างว่าเนบิวลา มืดเนี่ยกำลังบังอยู่นะครับอันนี้เป็นความเข้าใจง่ายๆเนาะ ถ้ารายการนี้เป็นที่ถูกใจก็รบกวนขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและ เป็นรายได้ในการที่จะผลิตผลงานชิ้นต่อๆไปออกมานะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ